ได้ไหม
กะทิน้อย กะทิน้อยหายไปไหน หายไปไหน
ที่เขาไปรีนะกินดินบอก
หากะทิน้อยเจอไหมคะ กะทิน้อย กะทิน้อยทำอะไร ออกมานี่เร็วๆ ดูสิ กะทิน้อยอาบน้ำใหม่ ดูดูดูเจอกะทิไหมคะเจอไหมเจอไหม เข้าป่าขุดหาสมบัติอีกแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ กะทิ จะหาสมบัติที่แม่แมว ซุกไว้ ใต้ต้นไม้ ดูสิว่าจะเจอหรือเปล่า อืม ดูท่าน่าจะหายากนะนี่ โอ้ย ไม่ไหว ซ่อนไว้ไหนดีนี่ หามาหลายปีแล้ว ที่ไม่เจอเลย ดูสิ ทำไมหักฝังไว้ลึกจังอะแม่แมว โอ้ย เมื่อยแล้วนี่ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย ขุดแล้ว ก็ไม่เจอ ข้าจะไม่เจอจริงๆหนีดีกว่ามั้งนี่ ซุกอะไรไว้ดีจังเลยแม่แมว ดูงี้ โอ้ย หนีดีกว่า ออกมาดีกว่า ขอต่ออีกนิดนึงนะ เผื่อเจอสมบัติโอ้ย แบบนี้ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า เอ๊ หรือจะอยู่ตรงนี้นะ หรือจะอยู่ตรงนี้นะ กะทิก็หาสมบัติ ไม่เจอเลย กะทิเซ็งเลย หายังไงก็ไม่เจอ
สิเอาหยังให้กะทิกิน เปิดอันนั้นเปิดอันนี้